ที่รัก ฉันว่าฉันจะไปเยี่ยมพี่ชายที่ต่างจังหวัดหน่อยอะ
อืม แล้วไงต่อ
น้องข้างบ้านเขาโทรมาบอกฉันว่า พี่ฉันเป็นลมอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นไงบ้าง โทรไปก็ไม่รับ ติดต่อไม่ได้เลย ฉันเป็นห่วงพี่ฉันมากเลยอะ
อ๋อ คุณก็ไปเลยดิ
คุณจะไม่พาฉันไปหน่อยเหรอ
คุณก็ขับรถเป็นอยู่ ก็ขับไปเลยสิ ผมยุ่ง ไม่ว่างเลยเนี่ย
ตัด แกก็พาหวานเขากลับบ้านหน่อยสิ กว่าจะถึงต่างจังหวัดก็3-4 ชั่วโมงเลยนะ แกจะให้เขากลับคนเดียวเหรอ
พี่จะให้ผมไปกับหวานเหรอ ผมไม่ไปหรอก พี่จะเป็นห่วงหวานเขาทำไมอ่ะ อีกอย่างนะ พี่ชายหวานเขาก็ยังหนุ่มๆอยู่เลย แค่นี้ไม่เป็นไรมากหรอกครับ ผมก็ไม่ว่างด้วย
งั้นฉันขอเงินคุณหน่อยได้ไหม เผื่อว่าฉันต้องได้ใช้อ่ะ
ไม่มี นี่แค่กลับบ้านนะ ทำไมต้องพกเงินติดตัวไปด้วย ผมรู้นะคุณจะเอาเงินไปให้พี่ชายคุณ แต่นี่พี่ชายคุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ทำไมต้องให้เงินเขาด้วย
ตัด พอดีพี่อยากซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อะแต่เงินพี่ไม่พอ พี่ขอยืมตัดหน่อยได้ไหม
ได้สิครับ พี่จะเอาเท่าไหร่ครับ
สัก5,000ได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับ
ขอบใจนะ หวาน หวาน อ่ะ เอาไว้ติดตัวกลับบ้าน อย่าลืมซื้อของใช้ไปให้พี่ชายด้วยนะ ส่วนเงินนี่ มีอยู่10,000 บาท เป็นเงินเก็บของพี่เอง หวานเอาเก็บไว้นะ เผื่อได้ใช้ยามฉุกเฉิน
พี่จอยคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจหรอก พี่เต็มใจให้ หวานกลับไปดูพี่ชายเถอะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่จอย
ไว้พี่เคลียร์งานเสร็จ เดี๋ยวพี่ตามไปนะ
ค่ะพี่
ไปได้แล้ว
พี่ฟ้า พี่อยู่ไหนอะ พี่ได้ยินฉันไหม พี่ฟ้า พี่อยู่ไหนอะ
หวาน พี่อยู่นี่
พี่ฟ้า
นี่หวานมาได้ยังไงอ่ะ
ก็มีคนโทรไปบอกฉันนะสิว่าพี่ป่วย ฉันโทรหาพี่ตั้งหลายสาย โทรไงก็โทรไม่ติด ฉันไม่รู้จะทำยังไงอะฉันก็เลยมาหาพี่
พี่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ช่วงนี้อากาศมันร้อนอ่ะ พี่ขับรถออกไปส่งของ พอกลับมา พี่ก็เป็นลมวูบไปเฉยๆเลย นี่ยังดีนะที่น้องข้างบ้านเข้ามาช่วยพี่ไว้ทัน
อ่ะไปนั่งก่อน พี่ดูแลตัวเองบ้างนะ อย่าทำงานหนักเกินไป
เออ เข้าใจแล้ว บ่นเหมือนแม่เลยนะ
ก็ฉันมีพี่แค่คนเดียว จะไม่ห่วงได้ยังไงล่ะ ขนาดพี่ไม่สบาย พี่ยังไม่โทรบอกฉันเลย ถ้าน้องคนข้างบ้านไม่โทรมาบอกฉัน ป่านนี้ฉันก็คงไม่รู้เรื่องหรอก
พี่ลืมไป โทรศัพท์พี่แบตหมดน่ะ อีกอย่างเรื่องแค่นี้พี่ไม่อยากรบกวนหวานหรอก
พูดมาได้ยังไงว่าเรื่องแค่นี้ ต่อไปอย่าพูดแบบนี้อีกนะ
พี่ฟ้า พี่เป็นยังไงบ้างครับ
พี่ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก พี่แค่เป็นลมวูบไปเฉยๆอ่ะ ดูสิ ทำให้ทุกคนลำบากมาเยี่ยมเลย
ไม่ลำบากหรอกค่ะ เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน คุณเองก็อย่าเพิ่งทำงานหนักนะคะ
หวาน ผมขอโทษนะ ที่ตอนเช้าผมพูดแรงไป ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว
ตั๊ด แกรู้ใช่ไหมว่าหวานเขาเหลือพี่ชายเขาแค่คนเดียว
รู้ครับ
ถ้าแกรู้ แกก็ควรใส่ใจหวานเขาให้มากๆ เขาเหลือพี่ชายเขาแค่คนเดียวนะ ถ้าเขาอยากกลับบ้าน แกก็ต้องพาเขากลับสิ ไม่ใช่ไปพูดกับเขาแบบนั้น แกเข้าใจไหม
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ พี่ฟ้าครับ พี่ไปอยู่กับพวกเรานะครับ พวกเราจะได้ดูแลพี่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอก พี่อยู่ที่นี่พี่ดูแลตัวเองได้ หวาน หวานกลับบ้านเถอะ พี่ไม่เป็นอะไรแล้ว
คุณคะ คุณเองก็ยังไม่หายดี ถ้าหวานกลับไปกับพวกเรา เขาจะสบายใจได้ยังไงล่ะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าฉันปล่อยให้พี่อยู่คนเดียว ฉันจะสบายใจได้ยังไงล่ะ พี่กลับบ้านไปอยู่กับพวกเรานะคะ
อืม ก็ได้ พี่กลับกับหวานก็ได้
ไป